สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแชร์สูตรซุปของคนยูเครนรัสเซียกันนะคะ ซุปตัวนี้มีชื่อว่าโบรช ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ เป็นซุปที่เป็นสีแดงที่มาจากสีของบีทรูทนะคะ แล้วก็ทานคู่กับพวกครีมเปรี้ยวนะคะ หรือมายองเนส ขนมปังดำนะคะ แล้วก็มันหมูหมักนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ค่ะ ตัวแรกก็จะเป็น แครอทนะคะ ให้ขูดโดยใช้ที่ขูด รูขนาดใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ก็หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นขนาดเล็ก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบีทรูทนะคะ ให้ขูดใช้ขูดใหญ่เหมือนตัวแครอทเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ ให้หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นแบบขนาดกลางนะคะ จากนั้นก็จะเป็นเกลือนะคะ มีกระเทียมนะคะ บางสูตรเขาใส่ แล้วก็อันนี้เป็นใบกระวานนะคะ อันนี้เป็น โครงหมูนะคะ จะใช้เป็นเนื้อวัวผสมกับเนื้อหมูก็ได้นะคะ บาง คนก็ใส่เนื้อไก่เงี้ยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ก็บางครั้งเราก็จะใส่เนื้อวัวผสมเนื้อหมูนะคะ นี่ก็จะเป็น กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีก็หั่นเป็นชิ้น ลูกบาศก์นะคะ ขนาดกลาง แล้วก็มีน้ำนะคะ กะกะเอานะคะ ต่อมาก็จะเป็นมะนาวหรือตัวเลมอนสีเหลืองก็ได้นะคะ บีบเวลาตอนที่เราผัดบีทรูทเพื่อคงสีของบีทรูทไม่ให้ซีดนะคะ ส่วนผักที่ใช้โรยหน้าก็จะมีผักชีลาว ผักชีรัสเซียที่เรียกว่าเปตรูชกานะคะ เข้ากันดีมาก ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เอาเนื้อที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อที่มีน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปต้มโดยใช้ไฟแบบกลางนะคะ เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ พอเดือดแล้วมีฟองแล้วนะคะ ค่อยๆลดไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ เอาฟองออกจนเกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วระหว่างที่รอเนื้อสุกนะคะ เราก็เอาแครอทที่ขูดแล้วกับหอมหัวใหญ่นะคะ เอาไปผัดในน้ำมันนะคะ สามารถผัดแบบแยกก็ได้หรือว่าผัดรวมกันก็ได้นะคะ แต่สำหรับเราก็คือเพื่อประหยัดเวลาเราก็เลยผัดรวมกันนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถแบบโรยเกลือได้นิดหน่อยนะคะ ก็ผัดจน สุกดีนะคะ ประมาณนี้อาจจะแบบไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ มันก็จะได้กลิ่นหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เมื่อแครอทกับหอมใหญ่นะคะ สุกดีแล้วเราก็เอาไปพักไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวบีทรูทเนี่ยค่ะผัดต่อนะคะ เคล็ดลับของการทำโบชนะคะ มีตรงนี้นิดนึงก็คือตอนที่เราผัดบีทรูทนะคะ ให้บีบมะนาวหรือว่าตัวไลมอนเนี่ยค่ะ ลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ เพื่อคงสีของบีทรูทไม่ให้ซีดนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ก็คล้ายๆตอนที่เราทำเขียวหวานที่เราแช่นะคะมะเขือในน้ำมะนาวหรือว่าในน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือแบบ กลาย สีคล้ำเนี่ยค่ะ พอสุกแล้วนะคะ ก็เอาไปพักไว้เหมือนกันค่ะ ส่วนตัวซุปนะคะ ตอนที่เนื้อใกล้จะสุกดีหรือว่าสุกดีแล้วนะคะ เราก็เอามันฝรั่งกับกะหล่ำปลีลงไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยมันก็จะสุกช้านิดนึงนะคะ เราก็ต้มไปจนกว่ามันฝรั่งใกล้จะสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แครอทกับหอมใหญ่ที่เราผัดไว้นะคะ ลงไปก่อนนะคะ บีทรูทยังไม่ต้องใส่นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ให้ใส่ใบกระวานลงไปตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ส่วนตอนท้ายนะคะ ตอนที่มันฝรั่งสุกดีละ หรือว่าใกล้จะสุกนิ่มดีนะคะ ให้เติมบีทรูทนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่าเราจะต้มบีทรูทไม่นานนะคะ ประมาณแค่ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้มนานนะคะ สีมันจะซีด มันจะไม่ได้สีแดงนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็บางสูตรเขาก็จะใส่แบบกระเทียมบดละเอียดนะคะ ลงไปด้วยกับซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วทีนี้ก็สามารถชิมตามชอบเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เค็มพอก็เติมเกลือเพิ่มได้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาผักชีโรยหน้านะคะ ใส่ลงไปนะคะ ณ ขั้นตอนนี้หรือจะใส่ตอนที่เราเสิร์ฟก็ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อทุกอย่างนะคะสุกดีแล้วนะคะ เราก็เอาไปเสิร์ฟนะคะ ทานคู่กับครีมเปรี้ยว มายองเนสนะคะ นี่มันหมูหมักกระเทียม แล้วก็ขนมปังนะคะ ที่เหมาะที่สุดต้องเป็นขนมปังดำนะคะ พอดีไม่มีวันนี้ก็เลยใช้ขนมปังขาวแทนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ